โอเคต,อต่อจากคลิปก่อนนะเขามาแนะนําต่อเกี่ยวกับหลังจากเขาตั้งซ่อง youtube ได้แล้วเขาควรจะไปตั้งค่าอย่างเติมนะเพื่อให้ซ่องของเขานี่ดังแล้วก็มีคนอื่นเวลาเขาจะค้นหาคลิปเขาให้มัน,นพบเห็นคลิปเขาได้อย่างาง่ายดายแล้วก็ไวนะโอเคเขามาจะมาตั้งค่าเพิ่มเติมจากการตั้งซ่อง แล้วก็อัปโหลดวิดีโอเข้าไปแล้วยังต้องได้มาตั้งค่าอย่างหลายอย่างคืึงนะโอเคอันนี้จะมาอธิบายพวกเมนูอันนี้นะคือเดสบอร์ดพวกนี้นะจะลงลึกพวกนี้ให้เข้าใจนะสำหรับมือใหม่ที่หากจเริ่มตั้งซอง u ูทูบใหม่เราบอกว่าจะเห็โน้ตไดนะคือ d ด s b บอร์นี่ก็คือป็นหน้า อ่าของ Youtube มันจะรวบรวมบรรดาวิดีโอแล้วก็มีข่าวอย่างมันจะบอกอยู่นี้เนาะอ่าแล้วก็ข้อมูลวิเคราะห์นี่นก็คืออ่ามีผู้ใดติดตามเขาแล้วจักคนเนีอย่างนี้เนาะอ่ะสาสรุปจํานวนวิวเท่าไรเท่าไรแล้วก็ไลน์ฮับของเขาเท่าไรเท่าไรมันจะสรุปอยู่ในนี้นนะแล้ต่อมาวิดีโอนะ วิดีโอนี่คือนี่คือเขามีคลิปหนึ่งคลิปแล้วถ้ามีหลา,ลายคลิปเนี่ยมันก็นจะมีต่อต่อต่อกันมานะแล้วมันก็นจะแสดงว่ายอดดูยอดวิวความคิดเห็นมีคนกด like, ไลค์เทไรเทใดมันจะอ,อยู่นี้นะต่อมาเพลย์ลิสต์นะเพลย์ลิสต์นี่เขามีเพลย์ลิสต์จักกันคืออยู่ในนี้เนี่ยเขามีหนึ่งอันนะนะถ้ามีหลายอันมันก็นจะมีหลายอันตต่อมา ถ้าต้องการแก้ไข playlist ก็คือให้คลิกเข้ามาหาเบื้องขวนนี่นี้นะนี่แก้ไขนี้แล้วก็ไปแก้ไขซื่อ playlist ได้ตามต้องการนี่นะเขาอยากเปลี่ยนซื่อ playlist อยากเปลี่ยนรูปเนี้นก็แก้ไขได้เนะ หลังจากแก้ไขแล้วเขาก็บันทึกกลับไปนะบัน,นี้้มาหาตัวข้อมูลวิเคราะห์เนาะคือตัวที่ีข้อมูลวิเคราะห์มันจะคล้ายๆคือกับอยู่ใน d ด s ก์บอร์แต่มันจะมีเส้นแสดงว่า ยอดวิวหรือว่ายอดคนเบิ้งเนี่ยมันจะหลายหรือน้อยมันจะมีเส้นแสดงหลายอย่างหลายแบบแล้วก็มีการคำนวณลายฮับของเฮาไว้ที่นี่ด้วยแต่นนนี้ยังประันมีอย่างเชื่อเนื่องจากว่าเฮาหากหาก,ก่อนเริ่มใหม่ยังประันมียอดวิวนะโอเควันนี้ต่อมาความคิดเห็นที่เมนูความคิดเห็นหน,นี่มันจะรวบรวมบรรดาความคิดเห็นอ่า ของผู้ชมที่เขาเจ้าคอมเมนต์ลงมามันจะมารวบรวมกันอยู่ในนี้นะแต่ว่าอันนี้เขาเปิดซองใหม่โบทันมีเท่านะโอเคมาต่อหาตัวตั้งค่าอ่าเลือเล่อนเื่ต่อมากันนะ่ออ่ามาเบิ้งตัวคําบรรยายคําบรรยายนี้ถ้าว่าบรต้องการสร้างคําบรรยายออกมาก็ปาไปเลยนะอันนี้มาเบิ้งตัวการสร้างรายได้ตอนนี้ตัวนี้สําคัญที่สุดนะ คือเพราะว่าเขาสร้างซ่องมาเขาอยากอยากได้เงินจากยูทูบดังนั้นเขาต้องได้เป็นตั้งค่าตัวนี้นะอ่าเขาต้องคลิกเข้าไปการสร้างรายได้เนี่ยเราจะบอกว่าคุณไม่มีซิตสร้างรายได้นะเขายังบ่มีซิตเนื่องจากว่าเขาเปิดใหม่อ่าอยังบ่ทันผ่านกฎของยูทูบเถื่อกฎของยูทูบที่จะเปิดให้เขาสร้างรายได้ได้ก็ต่อเมื่อ เขาต้องมีคนที่ตาม่ซ่อของเราถึงหนึ่งพันคนแล้วก็ต้องมีคนบึ้งวิดีโอของเราถึง 4, สี่พันสุโมงจริงจะเปิดฟังก์ชันนี้ให้นะบัดนี้เขาเข้าตัวนี้อัปเดตตำแหนง่งนะเพื่อไปแก้ไขต่อนะนี่จะบอกว่าทั่วไปทั่วไปนี่หมายความว่า,วาเวลาถ้าเราได้เงินเนี่ยนะเขาจะให้เราเป็นเงินดอลลาร์ วนะลาสารัตบันนี้ซ่องนี่ซ่องน,ะนี่ถ้าต้องการใส่คีย์เวิร์ดก็ได้นะคียนะ์เนวะิร์ดก็คือคีย์เวิร์ดของซ่องนะคือเห็นอะไรให้เขาจเวลาเขาจะพิมพ์อยู่ในนะห้องค้นหา YouTube แล้วซ่องของเขามีโอกาสออกมาตัวอย่างว่านะคอมพิวเตอร์นะเวลาเขาจะพิมพ์คำว่าคอมพิวเตอร์ในซ่องค้นหา ของ y u u u b e หรือว่า Google ให้ของเขามีโอกาสออกมานะวันนี้ปัเทิศเลือกปะิทศไหก็ได้เนอะอ่านะเราก็เลือกแต่ตัวน,นี้เขาเลือกเป็นลาวเอาลาวเลย่านบะันทึกไปก่อนจากนั้นเข้าหาฟังก์ชันต่อมานะคือค่าเริ่มต้นในการอัพโหลด หมายความว่าเวลาอัปโหลดเนีเขาอยากให้มีคําใดเริ่มต้นเขาก็เขียนไว้ที่นี่อ่าแล้วก็คําอธิบายเดยอ่าเขาก็เขียนไว้แล้วก็กดบันทึกแต่ถ้าบอบอต้องการก็ปากไปเลยนะนะมาเพิ่งตัวต่อมาซิทที่อ่ซิทที่นี่ก็คือซื้อซื้อนี้เ,เนเนลนี้มีซิทเป็นเจ้าของนะอ่าซุา่มซ้นต่อมา ส,ส่วนนี้ยังบมดท่านเปิดให้เทื่อนะผู้ดูแลเม่นไพาอ,อันนี้แม่นเฮามาเฮาเฮาต้อไปเห็นหนังเทื่อก็ได้เนาะเพราะว่ามันจะบอกว่าผู้ดูแลนี่เม่นไพก็คือมันเป็นเจ้าของซ่องอยู่แล้วเนาะแล้วก็บอแนะนําให้ไปเพิ่มคนอื่นเข้ามาอีกะเพื่อการบ่ให้มีปัญหาข้อตกลงนะข้อตกลงนี่แม่นหยังหมายความว่าเฮาซื้อลิคิทซิ์หรือว่าซื้อเพง ของค้ายอื่นมาแล้วต้องมีข้อตกลงการซื้อขายมาเขาจะเอามาคอปีีวางไว้ที่นี่ระบบจึงจะบ,บัถือว่าเาราละเบ,บิดลิขสิทธิ์โอเคนะหลังจากนั้นตัวสุดท้ายนี่คังเพลงและเสียงอถ้าว่าต้องการเสียงและเพลงจาก joutube y มาประกอบก,บกับวิดีโอของเราก็ให้ดาวน์โหลดได้ที่นี่เนาะ ถ้าว่าเราไปเอาเพลงของคนอื่นที่ว่าเขาเคยเอาลง YouTube แล้วเอามาตัดต่อแต่ของเราเวลาเขาอัพโหลดเข้าไประบบจะเตือนว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์ดังนั้นถ้าบอยอยากให้ถึกละเมิดลิขสิทธิ์ก็คือเราต้องได้มาอ่าซอกอยู่นี่มันจะมีหลายเสียงหลายอย่างเลยเนาะตัวนี้ระบบ youtube ถือว่าบอได้อ่าบอได้ละเมิดลิขสิทธิ์เพราะว่าตัวนี้เนี่เขาปล่อยให้ ยูทูบเบอร์ไซต์ทั่วไปนะเขาอยากได้เสียงตัวใลเพลงตัวใลไปตัดต่อเข้าในวิดีโอเราได้ตามต้องการ่าเขาก็ล้องเปิดเบิ้งนะเราลองเปิดฟังว่าเฮามากบอ่าาถ้าเฮามักแล้วเขาก็กดบ่อนลูกศรซี่ลงในเป็นการดาวน์โหลดดาวน์โหลดมาไว้เครื่องของเขานะนี่ตัวอย่างเขาเขาดาวน์โหลดกดปั๊บ เนี่ยมันจะเป็นการดาวน์โหลดนะดาวน์โหลดเสียงหรือว่าเพลงเอามาไว้ที่เครื่องของเราแล้วหลังจากนั้นเฮาก็จึงเอาไปตัดต่อประกอบกับคลิปวีดีโอของเรานะอันนี้เป็นตัวที่มันแสดงอยู่เนาะถ้าหากว่าต้องการาเพิ่มเติมนอกจากนี้นี่คือมันจะมี ถ้าต้องการนอกจากนี้คือต้องได้ค้นหาเนอะอ่าแล้วก็ต้องได้เพียรพิมพ์ชื้อเข้าไปอ่าของเสียงประเภทเสียงหรือว่าประเภทเพลงนั้นรู้ไปอ่าระบบจากค้นหาออกมาเนาะเกนี้เป็นการเอาเสียงจาก y u t u b e เนาะจากคางเพลงของ Youtube มาประกอบกับของเราวันนี้มาเปิดตัวตั้งค่าตัวสุดท้ายนี้แด้ การตั้งค่าตั้งค่านี้มันจะกลับไปสูต่ตัวเมื่อกี้นี้นะซึ่งเราได้ตั้งไปแล้วก็ป่าไปเลยเการน้เมนการตั้งระบบะการตั้งซองยูทูบการเริ่มต้นตั้งซองชแนลใหม่ๆแล้วก็การอัพโหลดวิดีโอเข้าไปซึ่งเทคนิคต่างๆยังมีอีกหลายอย่างนะ ต่อไปอาจารย์จะมาสร้างคลิปเพื่อสอนลง,ลงตึมคือหลายคนให้เหตุผลว่าเป็นอย่างซ่องของเราเปิดมาดนแล้วบ่มีคนติดตามบ่มีคนบึงบ่มีคนเห็นคลิปของเขาเลยอ่าเหตุอะไรจริงจะผ่านกดของ youtube คือหนึ่งพันคนติดตามแล้วเหตุอะไรจริงที่มีคนบึง้งคลิปของเราถึงสี่พันสุโมงอันนี้ก็เป็นการยากเนาะแต่อาจารย์มีเทคนิค อ่าเป็นการโปรโมทคลิปวิดีโอของเราคิดอะไรให้คนเห็นได้อย่างง่ายดายอ่ามากดไลค์แล้วก็กดติดตาม่องนี้อ่าถ้าหากมีตัวใดที่นะัไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ลงด้านล่มนี้จารจะมาตอบให้นะโอเคขอเข้าใจ